สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าอุดมธรรมรังสีครับ นะมาดู ทำอะไรนะ ไปเอาดอกไม้เขาออกมาเล่นทำไม ไอ้เจ้า ด่าง โอ้ย เดี๋ยวพระอาจารย์พระก็บ่ให้กินข้าวดอก เอ้ยมานี่ นั่นนั่นนั่นไปอีกแล้ว สิลงสระครับ หมาน้อยจะลงสระ มันดื้อได้ไผวะ ฮะ ดื้อแท้ พุ่น พุ่นสิลงจับปลาพุ่น โอ้ยเก่งขนาดเนาะ นั่นนั่นมันเปื้อน ว้าย มามาเบิ่งแม่มันบัดนี้ แม่มันลง ลงไปหยังอะนะ ฮะ กินน้ำ โอ้ อันนี้แม่หรือยาย ครับวันนี้เราอยู่วัดป่าอุดมธรรมรังสีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเด็กๆเด็กวัด วัดป่าครับ ตอนนี้หลายๆท่านที่ติดตามขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่แวะกันเข้ามากับช่องเจ้าสำราญ ตอนนี้เรามาคุยกับ เอ่อยายหมีกัน ยาย ยายเอ้ย เป็นไง โอ้ แม่หมีบ่ โอ้ไม่ใช่ยาย มันเป็นแม่เนาะ เนี่ยลูกเธอเนี่ย ทำไมดื้อจัง ฮะ ทำไมลูกเธอดื้อจังเนี่ย จะไปรู้ได้ไงล่ะ จะมาขอมือทำไม ฮะ ใครว่าอะไรเธอ อืม เอาทักทายกันยามเช้า ไม่ได้ถ่ายคลิปมา วันสองวัน อ่ะขอบคุณด้วยกันละกันเด้อที่แวะกันเข้ามาเบิ่งครับ ช่องเจ้าสำราญอ้าวหมีแดงมาแล้วหมีแดงมาแล้วแล้วลูกเธอไปไหนล่ะหมีแดง อ๋อเหลือแต่เจ้าหมีแม่หมี จะดูเล็บเหรอให้ดูเล็บเหรอ ดูเล็บเหรอโอ้ย ปุ่นลูกเพิ่นเฮา มาเก่งแท้ อืม มันเก่งจังเลย สองนิ้ว นี่ครับ เบิ่งไกลๆครับภาพซูมแล้วก็ทำให้ ความเคลื่อนไหวมันไวเดี๋ยวเวียนหัว <laughs> เออเอากำลังเดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับโอ้เจ้า จะด่างสองด่างเจอกันแล้วครับกำลังคุยกัน เออเถียงกันอะไรกันไม่รู้เอาเอา ดูท่าเดินของเจ้าด่างน้อย ใครไปเอาอะไรมา เอาเอา อืม ขยะเผาไฟแล้ว ทำให้เป็นตอนอย่างนั้นนะครับ ถ่ายภาพน้องปกก่อน อืมเอาขอบคุณนะครับที่แวะกันเข้ามาครับช่องเจ้าสำราญ ยังมี เด็กๆโอ้ยเพิ่มไปนอนจองเก้าอี้ครับ เบิ้งเบิ้ง อันนี้หนึ่งตัวสองตัวสามตัวเออ มันนอนอยู่เก้าอี้ครับไปใกล้ก็บ่ได้ครับอืมไปใกล้แล้วมันก็จะวิ่งหนีเสดิร์ดไปทางไหนก็ไม่รู้อืม เอาเอาพวกเธอ อืมอ่านั่นเล่นพลาสติกแล้วพลาสติกเผาไม่ไหม้ก็พากันเล่น โอ้ยอีลูกหมี ลูกหมานี่แหละมามามาดูขาของเจ้าด่างลายนะครับ เบิงเบิงเบิงโอ้ยสองนิ้วที่แท้เลย สองนิ้วแท้ๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนอัวแล้วทีนี้เริ่มอ่อนอัวแล้วโอ้ย เปื้อนหมดแล้วโอ้ย เอาเอา ความบันเทิงเริ่มขึ้นแล้วขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามารับชมนะครับกับช่องเจ้าสำราญขอบคุณและขอบคุณพบกันคลิปหน้าครับ